เมื่อกี้แผ่นหน้าอยู่นี้ใช่ไหมคะพอไปแผ่นหลังปั๊บพลิกอ่าพลิกพลิก พลิกมันจะได้เผ็ดหน่อยพลิก ปั๊บอืม จ้ะ เส้นสะโพก เส้นสะโพกลอกมาเลยจากแผ่นหน้า สูตรนะคะแผ่นหน้าแผ่นหลังเท่ากันเมื่อจุดสี่ถึงยี่สิบได้เท่าไหร่เราก็วัดจากจุดเจ็ดถึง ถึงจุดสามสิบเจ็ดเท่ากัน
มันมันมันตรงไปเนี่ย
ก็มีเท่าไหร่ สี่ถึงยี่สิบ เท่าไหร่นะคะวัดมาเท่ากัน คอดเอวนะคะคอดเอวแผ่นหน้าคอดเอวสองเซนแผ่นหลังก็คอด สองเซนเช่นกันค่ะปลายเกล็ดก็เท่ากันนะคะแบ่งครึ่งเส้นสะโพกบนและสะโพกล่างนะคะแบ่งครึ่ง นะคะเกล็ดเกล็ดของตัวนี้ เราจะให้ ไอจากจุดสองเข้าไปนี่เท่าไหร่คะใช้อะไรเป็นหลัก ไอไอจุดสองเนี่ยเข้าเข้าไปนี่เอาอะไรเป็นหลัก
หนึ่งจุดห้า
อืมเอาอะไรเป็นหลักเอาจุดนี้ถึงจุดนี้
เอ่อเอาเส้นเส้นเส้นเนี้ย
ใช่ไหม
เอาจุดอกเป็นหลัก
อ่า
เอาอกห่างเป็นหลักเพราะว่าเกล็ดเกล็ดหน้าเนี่ยจะต้องผ่านจุดอกใช่ไหมคะถึงจะดูดีแต่แผ่นหลังถามว่ามีอกไหม ไม่มีอ่ะเลยไม่ต้องใช้นะคะก็ให้วัดเข้าไปเลยวัดจากจุดเก้าเนี่ยเข้ามาสิบสองเซน
วัดจากเก้า
ค่ะ อันนี้เข้ามาสิบสองเซน นี่นะคะเข้ามาสิบสองเซน แล้วก็ตีขึ้นไปที่เส้นบ่า ลงมาที่เส้นสะโพกค่ะเส้นบ่า ตีลงมาถึงเส้นสะโพกล่างนะคะแล้วเราแบ่งเส้นบ่านะคะระหว่างเส้นบ่ากับเส้นอกแบ่งครึ่ง นะคะ แบ่งครึ่ง ระหว่างเส้นบ่ากับเส้นอกนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งเส้นสะโพกบนกับสะโพกล่าง ค่ะ เพื่อที่จะทำความกว้างของเกล็ด เกล็ดหน้าแบ่งคนละครึ่ง ค่ะ รายการคนละครึ่งยังมีอยู่นะคะโดยเฉพาะเสื้อเรานะคะก็กว้างสามเซนรวมกัน วัดข้างละเซนครึ่ง อืมตีเส้นค่ะ
สิบกับสิบเอ็ด เจ็ดกับแปด
หัวเข้าด้วย นะคะแล้วเราลองมาเช็คที่หัวเราเนี่ย มันรอบแล้วเท่าไหร่ รอบหัวเนี่ยเท่าไหร่คะ รอบหัวเราเท่าไหร่คะใช้สายวัดวัด ปกเหมือนปกเชิ้ตเนี่ยเราขยายแค่หนึ่งเซนเองแต่ถ้าเราขยายคอที่จะต้องสวมหัวได้เนี่ยต้องประมาณสี่เซนห้าเซนหกเซน นะคะขยายเยอะทีนี้คอปาดอีกถ้าเป็นคอปาดนะคะ มันจะขยายที่ข้างคอข้างคอขยายเยอะแต่กลางคอขยายไม่ไม่มากถ้าขยายกลางคอเยอะด้วยข้างเยอะด้วยมันก็จะ กว้างเกินไปไม่สวย คะทีนี้เราจะเอาคออะไร
คอกลม คอปาด
เอาคอกลมกับคอปาดเนาะรวมกัน นะคะทีนี้เวลาเราขยายคอ เอาคอกลมก่อนเนาะ
ค่ะ
คอกลมคอกลมขยายตรงนี้มาประมาณห้าเซน คอกลมสวมหัวได้ ถามว่าขยายได้ตั้งแต่สามสี่ห้าหกนี่แหละแต่เราไม่เคยทำเลยเราจะรู้ได้อย่างไรอะ ว่ามันมากหรือมันน้อย นะคะเอาถ้าคอกลมเราลองสี่ก่อน สี่เซน สี่เซนนะคะเวลาเราขยายข้างคอข้างคอจะมีข้างคอหน้ากับข้างคอหลังถ้าข้างคอหน้าขยายสี่ ข้างคอหลังก็ขยายสี่ด้วย ค่ะ อืม